พวกเราดูท่าทางขวามือนะครับ ดูจากทางขวามือนี่ไป จะเห็นว่า อันนี้เป็น <coughs> ญาติพี่น้องของคนตาย
อ๋อ
หลังจากเผาศพแล้วเขาจะมาอาบน้ำ ที่ท่านี้นะครับ ช่วงเช้าๆเนี้ยศพอาจจะมีไม่เยอะ ไม่เหมือนตอนเย็นนะครับเพราะว่าคนอินเดียจะตื่นสายหน่อย ขวามือของเรานะครับเลย เทวาลัยสีส้มไปเนี่ยเราจะเห็นเทวาลัยที่เป็นปลายยอดแหลม และมองไปข้างหน้าก็จะเห็นเปลวไฟ เปลวไฟที่กำลังลุกไหม้นะครับในการ
เผาศพ
เผาศพนะครับ นี่คือท่ามณิกนิกา
โอ้โห
ท่าที่เรียกว่าเป็นท่าศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้คนแม้ เจ็บป่วยใกล้ตายก็อยากจะมาตายที่นี่ ให้ลูกให้หลานพามาที่นี่ แล้วก็ให้ได้ เผาศพที่ท่านี้เพื่อ ไปสู่สวงสวรรค์ ใกล้พระผู้เป็นเจ้า
โน้นน่ะที่เห็นอยู่ใช่ไหม
นะครับเพราะวันหนึ่ง
นี่เป็นทาง
ถ้าปกติแล้วนะครับก็ประมาณ สองถึงสามร้อย ศพ ที่ทำการเผาที่ท่าแห่งนี้นะครับ ตอนนี้พัฒนาขึ้นเยอะนะครับเมื่อก่อนเนี่ย มันจะมีโรงแรมเก่าๆนะครับ
อ๋อ
ตรงที่เป็น
เป็นทางขึ้น
บันไดขึ้น
อ่าฮะ
ที่เป็นตึกนั่นนะอันนี้สร้างใหม่ช่วง
อ๋อ
โควิดนี่เองนะครับ อันนี้คือท่ามณิกนิกา ที่คนเขาจะนำศพลงมานะครับญาติจะนำศพลงมา
อ่าฮะ
อันดับแรกก็คือจุ่มน้ำจุ่มน้ำเสร็จแล้วก็เอาไปดอยไว้ภาษาบ้านเราเรียกว่าดอยไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ในระหว่างนั้นก็จะ หาฟืนนะครับติดต่อหาซื้อฟืน พอได้ฟืนแล้วนะครับ สัปเหร่อเขาจัดสรรที่ให้แล้ว
ครับ
ก็เอาฟืนไปกอง
ครับ
เอาศพขึ้นไปตั้งเสร็จแล้วก็ ไปทำพิธีอัญเชิญไฟ
อ่า
อัญเชิญไฟจากไฟประไลกัน
ครับ
นะครับมาเพื่อให้ลูกชายหรือว่าน้องชายของผู้ตายนะครับทำพิธีในการเผาชาปนกิจ <coughs> นะครับ ผู้หญิงจะไม่มีไม่มีสิทธิ์มาที่ท่านี้
อ๋อ
เขาจะไม่ให้ผู้หญิงมาเลยนะครับตอนนี้ยังปรับปรุงนะครับมองทะลุไม่ไม่ทะลุไปเพราะว่า
ครับ
เห็นเห็นสังกะสีบังอยู่
ครับ
นะครับช่วงนี้เขากำลังปรับปรุงสถานที่
อาจารย์มีสองคำถาม คำถามที่หนึ่งคือมีการแยกฐานะไหมว่าใครมาเผาที่นี่ได้
อ่าแล้วแต่เงินครับถ้าใครมีเงินมาถึงแต่คนที่ฐานะต่ำๆวรรณะต่ำๆโดยมากเขาจะไม่มาเพราะค่าใช้จ่ายสูง
อ๋อ ครับ
มันจะมีท่าหนึ่งท่าหาริจันทคาต ตรงนั้นจะมีเมนนะครับห้าร้อยรูปีเผาได้เลย
อ๋อ อ๋อ ครับ
นะครับพวกคนที่ฐานะไม่ดีมักจะไปเผาที่โน่น
ครับแล้วคำถามที่สองไฟประไลกันอยู่ตรงไหนครับที่ว่าไม่เคยดับ
ไฟไปอะไรกันน่ะที่จริงแล้วที่จริงอยู่นี่มองเห็น
ครับ
เราเห็นในไอ้สถูปที่มีไฟใช่ไหมครับ
ครับครับ
นะอยู่ใต้สถูปนั่นแหละครับ
อ๋อจะไม่เคยดับ
มันจะเป็น ไม่ไม่ดับครับมันเป็นสถูปแล้วก็เนี่ยที่ไฟระยิบระยิบเนี่ย
ครับครับครับ
ไฟจะอยู่ใต้นั้นแต่มันถูกบังไว้ด้วยไอ้ไอ้บังเกอร์มันมองไม่เห็น
อ๋อ ครับ คือจะมีการเติมน้ำมันเติมอะไรประจำ
เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์ดูช่องนี้นะ อ่าเขาจะเติมฟืนไม่ให้มันมีตระกูลรักษาอยู่
อ๋อ
ตระกูลทั้งตระกูลเนี่ยรักษาไฟอย่างเดียว
ครับ
อ่าอาจารย์ดูช่องนี้นะ
ครับผม
ช่องที่คนเดินลงมา
ครับครับ
อ่ามันจะทะลุไปเดี๋ยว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 จะมองเห็น
อ๋อเป็นช่องตรงตรง
ครับ
ตรงนั้นอ๋อ
อ่าถ้าถ้าถ้าเรือไปถึงจุดหนึ่งจะมองเห็นแต่ให้ดูอ่า เจดีย์ที่ไฟระยิบระยับเป็นหลัก
ครับครับ
อยู่ใต้ตรงนั้นมันจะมีช่องอยู่สามช่อง
อ่า
ช่องหน้าต่างสามช่อง
อ่าฮะ
ไฟจะอยู่ตรงช่องกลาง
อ๋อ
นะครับ ไฟจะอยู่ตรงช่องกลาง
อ๋อ คือจะไปอัญเชิญไฟมาที่นั่นมาเผา
อ่าครับ นี่นี่มองนี่มองไม่เห็นเพราะว่ามันโดนสังกะสีเขาล้อมไว้
ใช่ใช่ใช่
นะครับปกติอยู่ตรงนั้นอยู่อยู่ใต้ไฟกระพริบกระพริบนะครับ
เออ ครับ
นั่นแหละอาคารหลังนั้นแหละมันจะมีช่องหน้าต่างอยู่สามช่อง
ครับ
นะครับแล้วไฟจะอยู่ตรงกลาง
ครับแล้วโรงแรมรอความตายอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
อ่าเนี่ยเขารื้อหมดแล้วครับ
อ๋อสร้างใหม่แล้ว
อันนี้เขา เขารื้อสร้างใหม่แล้วครับ
อ๋อครับ สาธุครับ
เออเนี่ยพระอาจารย์
ครับ
ไฟอ่ะ จริงๆมันอยู่เลยมาเห็นผู้ชายยืนอยู่ไหม
อ่ะครับครับเสื้อขาวเสื้อขาวอ๋อตรงนั้น
ผู้ชายเสื้อขาว นั่นแหละครับกองไฟที่เป็นกองกองเท่านะครับ
อ๋ออยู่ตรงนั้น
อยู่อยู่อยู่ตรงช่องกลาง
ครับ
อยู่ขวามือของผู้ชายน
อ๋อั่
นคือกองไฟ
ครับครับ
นะครับกองไฟไม่ไม่ไม่ใช่อยู่ใต้ไฟกระพริบอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ครับครับใต้ใต้สูงนี้
อ่าอยู่อยู่ผู้ชายเสื้อขาวยืน
อ่า ครับครับ
เห็นไหมครับเป็นกองถ่าน
ครับ ครับครับครับ
นั่นแหละครับไฟกองนั่นแหละ
อ๋อไม่ไม่ลุกโชนมาก
อ่าไม่ลุกโชนมากครับ
อ๋อแต่ไม่ดับ
ไม่ดับเป็นถ่าน
อ๋อ โอเคครับ ท่านพระครูครับ
อาจารย์ใส่ใส่หน่อยครับเพราะว่าเขามีกล้องวงจรปิด ถ้าเขากล้องส่องมาแล้วถ้าไม่ใส่เนี่ยเรือตัวนี้จะถูกตบ เขาจะไม่ให้วิ่ง อ่า
นะครับแล้วธรรมลงของพระที่บ้านมันกลายเป็นอะไรครับ
ตุ้มหูครับ
ก็ตุ้มหู
อ่าโยโย่ไม่ได้กลายเป็นอะไรแต่ว่า
เรารักษาไว้
เป็นที่ <coughs> รักษาไว้
อ๋อ
อ่าแล้วก็ไม่หาไม่หาไม่เจอด้วยมันตกมันมันมันหล่นในน้ำ
เอา
ครับ
อาจารย์ครับแล้วประเพณีลอยกระทงนี่มันได้ธรรมเนียมมาจากที่แถวคงคานี่หรือเปล่าครับ
อ๋อมันมันเริ่มจากคงคานี่แหละ
นี่ด้วยเนาะ
เออไทยของเราก็รับวัฒนธรรมพวกนี้ไป
ครับคือเขาจะลอยเมื่อลอยอังคารหรือว่าหรือว่าเผาศพเสร็จ ใช่ไหมครับ
เขาจะลอยไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับลอยอังคารหรือหรือลอยเผาศพเขาจะลอยบูชา
อ๋อเหมือนกับพวกเรามาเนี่ยก่อนจะกลับเราก็จะลอย
ครับที่เราลอยมีเหตุสองอย่าง
อ๋อ
หนึ่งก็คือ พระเจ้าเจตสิงห์เนี่ย
ครับ
เอาพระบรมสารีริกธาตุที่รื้อมาจาก ในสถูปน่ะเอามาโปรยที่นี่
ครับครับ อ๋อ
สองก็คือก็ลอยบูชาแม่น้ำ
ครับ
ก็คือเราใช้แม่น้ำมาตลอดชีวิต
ครับ
คงคานี่เป็นเขาเรียกว่า เป็นเป็นต้นกำเนิดของน้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นการบูชาแม่น้ำเนี่ยคือบูชาคุณของน้ำ
ครับ
เออเราไม่ได้บูชาเจาะจงว่าบูชาองค์นั้นนี้
เหมือนเหมือนเขาไม่ใช่
แต่เราบูชาคุณ
ครับ
เหมือนกับพระพุทธเจ้าทรงแสดง สุริยนมัสการ
ครับครับ
บูชาคุณของพระอาทิตย์
ครับ
ไม่ใช่บูชาดวงอาทิตย์
ครับ
แต่บูชาคุณของพระอาทิตย์ที่ให้แสงสว่าง
ครับ
ทุกอย่างมันมีคุณอยู่ครับ
ถามอีกนะครับอาจารย์แม่น้ำคงคานี่พวกมีพวกปลาหรือสัตว์น้ำไหมครับ
มีครับใหญ่ด้วย
โอ้
ปลาโลมาน้ำจืดตัวตัวเท่าควายดำๆก็เคยเจอ
โอ้โห
<laughs> ผมเคยเจอเป็นฝูงครับอาจารย์
แต่ แต่เขาจะไม่กิน
ไม่เย็นไม่เย็นแต่ว่าคนทั่วไปนะถ้าเลยคุ้งนี้ไปกับเลยคุ้งนี้ไปเขาก็กินปกตินะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
แล้วอร่อยด้วย
โอ้ปลาโลมาเข้าควาย